สวัสดีครับ ผมนุ๊กธนาทิพย์นะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ Hino Mega 320นะฮะปี 49 เป็นตัวไฮทอร์กนะครับ กระบะดั้มสามมิตร ไปดูตัวรถกันเลยครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะฮะกรณีจัดไฟแนนซ์เนี่ยดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ 200,000 บาทเป็นต้นไปนะฮะส่วนเงินสดก็ติดต่อผมได้ที่ช่องทางที่ผมจะลงไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ